ผมไปเจอคอร์สหนึ่ง คอร์สพิชิตเงินล้าน NLP คนเนี่ย เข้าสมัครเนี่ยต้องเสีย 20,000 แล้วเข้า100 คน ผมว่าไปคูณไม่ได้2 ล้านนะมึงพิชิตเงินล้านได้จริงๆ เอ้า ผมเข้าไปครับไปเรียนมีคน100 คน มีคน100 คนนะครับ แล้วก็เขาสอนเรื่องจิตวิทยาเรื่องภาพ คนซื้อของจากภาพ คนซื้อของจากความรู้สึก คนซื้อของจากกลิ่น ดีมาก ผมชอบมาก แต่ session ตอนบ่ายเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เขาทำในสิ่งที่เรียกว่าเข้า trance ครับ เข้า trance คือการที่ว่าเราจะยืนตัวตรง แล้วเราจะเรียงแถวกันห่างกันประมาณ1 มือ แล้วเข้าไป แก้ไขปมในอดีต เขาบอกว่าพวกคุณเนี่ยมีปมในอดีตเนี่ยอะไรยังไงบ้าง เขาก็เกริ่นไป แล้วเขาบอกว่า5 4 3 2 1แล้วคนเหล่านั้นก็จะเข้าไปในอดีตและแก้ไขปมตัวเอง ทุกคนเข้าได้หมดครับ ยกเว้นกู ผมเข้าไม่ได้ด้วยเหตุผลหลายประการก็คือ เสียงรอบข้างอ่ะ ไม่น่าสนใจมาก มีคนหนึ่งเขาเป็นนักธุรกิจแบบหน้าแก่ๆเลยอ่ะเขาเข้าทานแล้วเขาบอกว่า ป้า ทำไมป้าไม่ให้กุ้งหนูอ่ะ มึงมีปมกับเรื่องกุ้งนี่นะ ฝั่งซ้ายก็น่าฝั่งนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน อีกฝั่งหนึ่งไม่มีเนื้อเรื่องมาแต่เสียง ไอ้ที่มึงเข้าทำอะไรไหนของตัวเองวะ ผมแม่งเข้าไปแก้ไขอดีตตรงนั้นไม่ได้เว้ยว่าไอ้ที่สิ่งรอบข้างแม่งน่าสนใจมาก อดีตผมเข้าไม่ได้ ผม วันต่อมาครับ อดีตกูยังไม่ได้นะเขาบอกเราจะไปอนาคตกัน แต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยกูเข้าทั้งอดีตทั้งอนาคตไม่ได้ 20,000กูเสียฟรีแน่ๆเลย วันสุดท้ายครับ เขาถามว่าใครที่เข้าไม่ได้เนี่ย ยกมือขึ้น ผมยกมือเว้ย แล้วไปตรงหน้าเวที คนอยู่ประมาณ100 คน คุณมีปมในใจไหมเขาบอกผมไหมให้ผมหลับตา ผมว่าผมเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองครับ ไม่มั่นใจตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะเพื่อนบูลลี่ผมครับหาว่าผมแบบหน้าตาไม่ดี ตอนนี้เพื่อนที่บูลลี่คุณอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ฮะมาอยู่ตรงหน้าผมแล้วเหรอ คุณมีอะไรอยากพูดกับเขาไหม พูดได้ครับแล้ว พูดมันออกมา นักธุรกิจนะเป็นร้อย10 ล้าน20 ล้าน โอเคให้กูพูดมึงเป็นควยของมึง มึงแกล้งกูทำไม มึงบ้าเหรอมึงเป็นควยคุยควยกัน ทุกคนเชื่อไหม100 คนที่เป็นนักธุรกิจดูฉลาดตบมือให้กับควยของผม แล้วโค้ชคนที่อยู่ข้างผมบอกว่าผมปลดล็อกแล้วนะ ควยนี่นะ ผ่านมาวันต่อมาครับอยู่ๆมีป้าคนแก่คนหนึ่งเดินขึ้นมาแบบเรียบร้อยมากๆเลยอะ แล้วผมรู้สึกว่าป้าเขาต้องมาพูดถึงที่ว่าตัวผมเองไม่พูดคำหยาบแน่ๆป้าเขามาบอกกับผมว่าหลาน ป้าถ่ายรูปด้วยได้ไหม จะเอาส่งไปให้หลานเป็นแรงบันดาลใจนะ ผมถ่ายรูปกับป้าครับแล้วป้าบอกว่าดีมากเลยนะแล้วป้าก็เดินไปผมคิดในใจหนังสือ How to มันพากูไม่ได้ไกลมากกว่าควยเลย
ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา The Comic Store และยังสามารถติดตาม The Comic Store ได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผม The Comic Store Good Experience for Stand Up Comedy.